โอเคสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการบีอาร์ทำบันเทิงเกมนะครับจะเห็นว่า ผม ได้แรงเอมาใช่ไหมอ่าก็คือ เล่นจบแล้ว ไฟล์วิดีโอเสียนั่งแคนใหม่ไอ้ฟาด นะตอนนี้อยู่เกม DevilMayCry สี่นะ part สิบหกแล้วต้องมานั่งแคนใหม่ เฮ้ยอ่าเราไม่ใช่สตาร์เลยอะ โอ้ย โอ้ โอ้ดีนะ โอ้ ประตูปิด แงบ โอ้โห นี่คุณเจออุปสรรคไม่พอใช่ไหมเนี่ย หี อ่ะคือต้องนั่งแคร์มาอีกรอบนึงครับ แสงเป็ดไอ้สัตว์มาไง อืม ต้องมานั่งแคร์ใหม่ มันแค่จบแล้วไฟอวดสุดเสียอีเป็นเออ เออนี่เออรู้จบอย่าได้นี่มาแล้วนะ เออ เซ็งเลยสัตว์ อืมเออเออเออ เอาไป หยออืม อืม อืม อืมอืม หยออืม โอ้ยกูต้องมานั่งแขนใหม่ แม่งเอ้ยจริงๆผมแคสนี่ถึง part สิบเจ็ดแล้วล่ะ เออ กูต้องมานั่งแคสใหม่ ตัวนี้เจอตัวปลากูจำได้ โอ้ย เออเออเอาไปเอาเอ้ยกันกันกันโอ้โหเราจะบอกนะครับ อือเซ็งโอ้โห โอ้ ตอนนี้พานี้อาจจะมีความยาวนิดนึงครับเพราะผมแม่งเพราะผมอารมณ์ไม่ดี มาแม่ง แขนตั้งนานไฟเสียไอ้เวรเอ้ยแม่งตาย แม่งตาย ตาย อือ อือ อืออือ สัตว์ไอ้มัด ไอ้มัด เออดูเจอ เออเออเออ หนึ่งไอ้สัตว์ อือกันได้เออกันได้เว้ยกันได้เว้ยกันได้ไอ้ฟาดอย่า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 อืมอืมแต่มันแขนมาแต่เริ่มต้นไอ้เวน นี่แล้วก็เปรียบ ต่อยต่อยแม่งเลย โอ้โห ปัดแม่งเลยเครียดโอ้โห คือแค่จบแล้วก็ต้องมานั่งแค้นใหม่อ่ะ โอ้ โอ้โห โอเคอะ โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยว เออเออเออ เฮ้ย ไกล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 อือหือ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวเอามามา ตัด ไม่ทันเหรอ อีกเย็นเหรอ มาเลยเพื่อน แม่งเอ้ย อย่าอย่า ต่อยมันต่อยมันอือกระตุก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 เออไม่กดว่าคลิป แม่งเอ้ย กูต้องมานั่งแขนใหม่กูได้ยืนขึ้นเลยแม่ง สี่ ไม่เป็นไรครับ เออ ทำไมเลยนะเออกูถือว่าเล่นไปเพื่ออาจจะได้แรงดีกว่าเอก็ได้ มา ก็ได้เพื่อนมาเลยเยี่ยม อ้าวขาด โอเคมา กูต้องกลับมานั่งเล่นใหม่อีกแล้วไอ้ซานไฟวิดีโอสุดเสียแม่งไล่ มึงไปไหน เนี่ยพาทยาคนมาซื้อไอ้นี่ใช่ไหมเออ ต้องกลับมาซื้อต้องกลับมาเล่นใหม่เออ อะไรกับมึง อืม อืมอืม ว่าอย่าอย่าไม่เอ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 า คง ฟันฟัน ฟันจบ เฮ้ อือ อือ เอ้ยไปไป อย่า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  เวนี่ โอ้ อืมจบ แม่งเอ้ย กูได้ยืนขึ้นเลยแม่งต้องมาเล่นเคสใหม่ สัตว์ โอเคอะตอนนี้ก็ อ่า โอ้โหเนี่ยอือ โอ้โห อือ โอ้โหเออเดี๋ยวแล้วเออเฮ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอา อืม อืม อืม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  เนี่ยคือท่านี้เราสามารถกระโดดมงได้เนี่ยมงมงเนี่ยมงเนี่ยเออ เราต้องมานั่งแขนหน่อยด้วย อืม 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 ไอ้ไงอืม เนี่ยผมได้นี่มาแล้วเนี่ยมันมัน จริงๆมันได้แล้วไงไปไปนี่ไปไปไปไกลแล้วแต่ต้อง ต้องกลับมากระแทกใหม่ไอ้ฟาด ไอ้ไง เหี้ยเลย ตอนนี้ อืม อืมดีมาก วันเออ ไป โดดอืมโดดอืม โดดโดดไป ยิงแม่งเลยเออ ยิงโอเคไป โอเคครับไปเลย เออเออโอ้ โอ้โหโอ้โหอยู่นี่ไปไหนไปไหนไปไหนมึง ไปเยอะไปเอ้ยอือ เฮ้ย เออ อืม ไปไปก็ทำอย่างนี้ย้อยโอ้โหเออกูตายมันแรง แสงแสงกูแสงกูแสงกูแสงคนนี้ อืมต่อยต่อยไป เฮ้ กูได้ยืนขึ้นในตำแหน่งแขนใหม่ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ ไป โอเค มึงก็ไม่ให้กูไปนะกูจะไปหานี้ไอเวนเอ้ยมา อืมเออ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 อืมอืมอะไรโอ้โห อืมอืมอืม อะไร เสียบเอาเสียบเข้าไปเอาเสียบเข้าไปเอาเสียบไปเอาเสียบเอางอเสียบเสียบอืมอืม อืมอืมเอาเลยเอาเลย งังงัง อืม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  เสียบ เฮ้ อ๋อไม่จบอีกเหรอ ไอ้พวกเวรนี่ เย่ อืม ชิค ชิคอืมจบ เฮ้ยเข้าไป โอเคตรงนี้ต้องโดดขึ้นไปนะครับ อืม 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 เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยล่วงล่วงโอ้โห โอเค อืม ก็ในช่วงนี้เอาเกมยาวๆเลยนะครับ จะได้จบไปเกมเกมไป อืม อืม ไป มันกูต้องกลับมาเริ่มใหม่ด้วยวะแซด โอเคไหมครับ ไป อืม ฟันไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ตรงนี้เต็มหมัดไว้ดีกว่า เย้ ยิง ปิ้ว เยี่ยมเข้ามา มาเต็มหูไม้อะ เข้ามาเต้ เย้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหไปแล้ว อ้าวเฮ้ย เออเออจุก ไม่โอ้ยเลย นี่จุก โดดโดด โดด โดด ไอ้สัตว์ โอ้ยโดด โอเค ได้มาเก้าพันแล้ว โอเค อืม ไปครับ เฮ้ยมานั่งแค่ไม่กูไม่ได้ยืนขึ้นเลยมึง ซัดอืม ไปครับ เขาจะเขาจะเดินเข้ามาเดินเข้ามาเออ โอเคไป แล้วทำไมกูต้องกันนั่งกลับมานั่งแค้นใหม่ด้วยวะเอาเจออีกแล้ว เฮ้ยเอาเข้ามา อืมเปิดตัวนึง เฮ้ยแค่นี้ก็จบแล้ว อัดเดอร์ มีไฟสู่ความเวอร์วังไก่พ้นเดี๋ยวก็มี มีเลือกโลไป เฮ้ยเลือดออฟอ่ะจะเก็บ กูจะเก็บไอ้ยาไม่เอากูจะเก็บไม่ไปเก็บ อือเดี๋ยวเขาเขาเขาทดสอบคอมโบนิดนึง อือไอ้นี่ก็ อืมนะ เฮ้ยเดี๋ยวออฟอันนึงกูก็เก็บโอเคไป อืม โอเคครับมา มอเตอร์อืมมันไป มัน มันไป เอาไปเอาปัน เออ โอเคพาร์ทนี้ผมอาจจะไม่พูดอะไรมากครับมันเซ็งอ่ะไอ้เหี้ยแคสเสร็จแล้วต้องมาแคสใหม่ฟาด เฮ้ย มนุษย์แกนับถือแกพระเจ้าเลยไม่มีทางหรอก หุบปากซะแกฮะ ไม่ร้อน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  อะไรวะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ย
Wish you
พ่อคุมกูไม่หมดเลยเนี่ย
Now my coat's all chalked.
ลูกชายของซันสปาด้า ข้าจะฆ่าแกดาบข้าเอง มาเลยเบดิสเข้ามา อืมเออมาเลย โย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 ไม่เอาไม่เอาโอ้ยอุ้ย เอาไปเอาไป มาเฮ้ย ไอ้สันยายายาไม่เอาไม่เอาไม่เอาคลิกเออโอ้โห อือ เฮ้ยก็ดิ ตรงมาล่ะ เป็นไงว้าวโอ้โหสัตว์ ไอ้สัตว์ เออ อือ เออเออเออ เออเออ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห โดน เต็มเต็มไป โอ้ตุ๊บ อุ้ย อือ อะกูบังเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มาขอนี้มึงเสร็จ อืม โอ้โหอีกโอ้ โอ้โหพันนี้มันโดนเยอะอืม จบ แกเก่งกว่าข้านั่นหรือ จะให้แกเลื่อนนะจะเข้าประตูนั้นไปเดี๋ยวจะตายตรงนี้ คือดักเอานะ แต่ไปทำงานไปคำที่สองอ่ะ ไม่ไปก็ตายซะ ไม่ดีเลยเลย จะปล่อยแกไว้แล้วเชียว อืม อืม ตรงมา โอ้ ฮะ มาเฮ้ยจ๊ะอืม นี่ไปเลย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะอืม เออ ไป เฮ้ย ไปละเฮ้ย เยอะ ฮ่า อืมเกือบพอจบแล้วนะ ยินดีด้วยนะ เป็นอิสระแล้วเพื่อน อืม เฮ้ แกจะไม่ดูดีกว่านี้แน่ เบเตอร์ซีเบียเปลี่ยนตัวไว้เถอะนะ ดูซูเปอร์ครับเนี่ยไอ้อาวุธเนี่ย ก็เนี่ย เนี่ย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 เออเออเออนี่นี่เออ เนี่ยให้แนะนำให้ใช้กับซาววันเตอร์เนี่ยเออเนี่ยใช้กับซาววันเตอร์จะเป็น อืมไป เนี่ยเออนี่แล้วก็ไปใช่ไหม แล้วก็บึ้ม อืม เฮ้ยโอเคครับไป จบ mission กันไปนะครับ โอเค rank A ไม่ต่างจากเดิมเลย โอเค save กัน โอเคไว้เจอกันใหม่ mission หน้าสวัสดีครับ